โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Rangers ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ CHUN KO นะครับก็จากที่เพื่อนๆได้เห็นปกคลิปไปเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีกันว่า collabo มหาศึกคนชนเทพเนี่ยได้ทำการ buff มาอย่างเป็นทางการนะครับ buff แบบ buff จริงๆอะครับไม่ได้ buff แบบอ่าแอบ buff อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง buff ที่จะ buff มาเนี่ยก็น่าจะรู้ๆกันนะครับ เจ้าบุตดาเนี่ยจะมี skill ทะลุอมตะนะครับคือปกติมันไม่ทะลุอมตะเนาะแต่ตอนนี้เนี่ย มันกลายเป็นทะลุอมตะไปแล้วนะครับ อ่า โอเค ตัวต่อมานะครับ เจ้าแจ็คนะครับ เจ้าแจ็คนะครับ ตอนแรกเนี่ย skill ทะลุอมตะของมันเนี่ย จะทะลุอมตะ แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ buff มาใหม่นะ จากทะลุอมตะครั้งเดียวนะครับ เป็นห้าวินาทีเลยนะครับ นี่ ทะลุอมตะครั้งเดียวกับทะลุอมตะห้าวินาทีต่างกันยังไงนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้นะครับ ให้ทุกคนลองนึกภาพนะครับ สมมุติศัตรูเนี่ยมีตัว buff อมตะแบบสแปมกันมาหลายตัวมากๆนะครับ แบบโอ้โห มีทั้งอะไรวะ เอเลน อัลบิโด ไอซ์ แบบโอ้โห buff อมตะรัวๆนะครับ เจ้าล้างอมตะครั้งเดียวนะครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนยกเลิกอมตะไปใช่ไหมทุกคน อันนี้คือความจริงเนาะ จากนั้นเนี่ยสมมุติถ้าศัตรูแบบ อีกตัวหนึ่ง buff อมตะ ก็ ก็คือหายเลยทุกคน ไอความสามารถของเราอะนะครับ ที่จะรวมอมตะเนาะ แต่ว่าถ้าทะลุอมตะห้าวินาทีคืออะไรสมมติ skill เนี้ยโดนปุ๊บศัตรูก็ โดนล้างอมตะถูกไหม พอโดนล้างอมตะปุ๊บ สมมติถ้ามีศัตรูอีกตัวนึงเนี่ย buff อมตะไอ้เพื่อนเนี่ยภายในระยะเวลาห้าวินาทีเนี่ย buff อมตะนั้นจะไร้ผลนะครับต้องรอให้ครบห้าวินาทีก่อนถึงจะสามารถติดโล่ได้นะครับอ่า แต่ว่า skill อื่นๆสามารถติดได้ครับสมมติศัตรูที่มันมี buff อมตะแล้วก็แบบ buff heal เลือดไปในตัวเนี่ยอันนั้นจะติดแค่ buff heal เลือดนะครับทุกคนมันจะไม่ติด buff อมตะเนาะโอเคก็จะตามนี้นะครับ หมายความว่าทะลุอมตะห้าวินาทีเนี่ยดีกว่าทะลุอมตะครั้งเดียวนะครับโอเค โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นภาพของเพจ Lady Ann นะครับที่เขาเขียนไว้นะครับ เขาเจ้าซากะก็คือตัวนี้นี่แหละทุกคนมุดด้านนี่แหละ skill มันนะครับตั้งแต่เปิดตัวมันเนี่ยกว้างสามร้อยสี่สิบจุดนะครับ damage ยิงแถวหน้าไม่มีการข้ามนะครับ buff รอบที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น skill เนี่ยกว้างสามร้อยหกสิบจุดมีข้ามเล็กน้อยนะครับข้ามแนวหน้าข้ามเล็กน้อยแนวหน้าหมายความว่าอะไรนะครับสมมติมีเจ้าเอเลนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มายากลนะครับยืนอยู่นะครับเอเลนเนี่ยทำการกระโดดข้ามมานิดนึงนะครับข้ามมาย่ำนิดนึง มันก็จะข้ามไปโดนมายากลแทนนะครับก็อันนี้คือข้ามเล็กน้อยนะข้ามแนวหน้านะ โอเค buff รอบที่สองนะครับ skill กว้างสองร้อยสี่เอ้ยไม่ใช่ขอไปสี่ร้อยยี่สิบจุดนะครับมีการข้ามนะครับเล็กน้อยเนาะ มีแฝงแม่นยำ skill พร้อมถึกอันนี้ถือว่าเริ่มเริ่มเริ่มดูดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ร่วมมาตะ ก็ก็ยังไม่อะไรนะครับโอเค buff รอบที่สามอันนี้คือ buff เห็นได้ชัดเจนนะครับที่เกมเขียนมาเลยนะ มีการยกเลิกทักษะอมตะศัตรูแล้วก็มี skill เป็นระยะสี่ร้อยยี่สิบจุดนะครับมีการ เอ่ออะไรเขาบอกว่า ทดสอบการข้ามแสดงว่าอาจจะยังไม่ข้ามประมาณนี้นะครับเขากำลังทดสอบนะโอเคต่อมาเจ้าแจ็คนะครับ แจ็คนะครับตัวนี้ แจ็คเนี่ย เริ่มมานะครับ มันจะมียกเลิกอมตะ damage อะไรของมันให้แล้วนะครับ ติดพิษห้าร้อยนะครับ ของพลังโจมตีในพื้นที่นะครับ skill เนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่ามันได้ช้าจริงๆนะครับอารมณ์เหมือนอดัมทุกคนใครมีอดัมก็น่าจะรู้นะครับ ว่าอดัมมันกว่าจะได้ skill buff มันเนี่ยมันช้าขนาดไหนนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยเนาะ กว้างสามร้อยสามสิบจุดนะครับ ต่อมานะครับ skill สองนะครับ เพิ่มหลบเพิ่มต้านนะครับ กว้างสี่ร้อยจุดนะครับ อันนี้ก็ได้ช้าเหมือนกันนะครับ buff ครั้งแรกนะครับ เพิ่มระยะ skill damage เป็นสามร้อยหกสิบจุดนะครับ จากสามร้อยสามสิบจุดเนาะ อันนี้ไม่ข้าม ส่วน buff ครั้งที่สองนะครับ ก็จะ buff เพิ่มระยะเป็นสามร้อยแปดสิบจุดนะครับ อ่า buff ครั้งที่สามนะครับ จะ buff ยกเลิกทักษะอมตะเนี่ย จากยกเลิกเป็นครั้งเดียวเป็นยกเลิกห้าวินาทีนะครับ อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับสำหรับเจ้า Ranger สองตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาถึงช่วงวิเคราะห์กันเลยดีกว่าว่าสองตัวนี้เนี่ยจะสามารถติด meta ทัดเทียมแบบตัว meta ปัจจุบันได้หรือเปล่านะครับ แบบทีมตำนานที่เขาใช้กันประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตำนานก็ได้อาจจะเป็น master พวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็เอาตัวเลขก่อนนะครับซากะหรือว่าอุดด้านั่นแหละ skill มันนะครับ คือเนื่องจาก skill มันเป็น damage น้ำนะครับ แล้วก็ทะลุอมตะใช่ไหม Ranger ส่วนใหญ่ที่มันเป็น collabo นะครับ มันก็จะทะลุอมตะ มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เหมือนเต่าลินพวกเนี้ย มันก็ทะลุอมตะได้ให้เราแล้วเนาะ แต่ว่าเต่าลินไม่ได้มี buff สร้าง barrier เนาะ Ranger ตัวอื่นบางตัวเนี่ยก็มี buff สร้าง barrier ให้เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ skill damage อยู่ในตัวนะ เช่นเจ้าฮันมาบากิอะไรประมาณนี้นะครับ คือ skill ส่วนใหญ่ของมันเนี่ยบุดดาเนี่ยเป็น skill พื้นฐานที่ Ranger collabo โหดเนี่ย มันควรจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางตัวที่มัน อ่าโหดเวอร์กว่าเดิมนะครับ เช่น เช่นอะไรทุกคน เช่นเจ้าชิเงโอะนะครับ จะมี skill สร้าง barrier ทะลุอมตะ อันนี้คือ skill ของมันที่มันมีพื้นฐานถูกไหมทุกคน ผมพูดถูกใช่ไหมเนี่ยมี skill สร้าง barrier หนึ่งอันชิเงโอะมีนะ ทะลุอมตะเป็น damage ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าชิเงโอะมีอะไรพิเศษก็คือ เพิ่มระยะการ ใช้ skill ของพรรคพวกเราเนี่ยถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือความพิเศษของมันที่จะทำให้มันติด meta นะครับ อ่ะ เหมือนบากิเหมือนกันบากิ ตอนนี้บากิไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็น ตัวไฟใช่ไหม แล้วมันก็แบบยืนใกล้บางด้วย ตอนนี้บากิรู้สึกบางนะครับ แต่ว่า ถ้าผู้เล่นใหม่มีนะครับ มันเล่นได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ฟาร์มก็ได้นะครับ มี skill สร้าง barrier damage ทะลุอมตะนะครับ ตัวนี้ stun ด้วย อ่ะ ผมว่าบากิเนี่ยดีกว่าบุดดะนะครับ ผมรู้สึกนะ มีเพิ่มได้หนึ่งพันด้วย ถ้าให้เลือกเนาะ โอเคเนี่ย อ่ะ อย่างเจ้า เอาเรมแล้วกัน เอาเรม ถ้าเอาเรมเทียบกับตัวนี้นะครับ เรมก็ดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไร เรมเนี่ยมันมีค่าแฝงที่ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ค่าแฝงถึกอะไรของมัน มี cri อะไรของมันนะครับ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะ เหตุผลสองเนี่ยเรมมี skill ผลักศัตรูเป็นแนวหลังนะครับ ทำให้ทีมเราเนี่ย ดันศัตรูไปได้ไวขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ สองนะไปบนสามนะครับ skill hyper นะครับของเจ้าริมเนี่ยถ้าเทียบกับอันเนี้ยของริมน่าจะดีกว่านะครับเป็นการใบ้ศัตรูนะครับค่อนข้างจะดูดีมากนะครับของริมนะโอเคแล้วได้ธาตุของริมเนี่ยก็น้อยกว่านะครับ อ่าฮะอ่ะ อันนี้คือเหตุผลที่พุทธะยังสู้แบบทัดเทียมชนตัว meta ปัจจุบันนี้ไม่ได้นะครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวมาดูเจ้าอีกตัวนึงแล้วกันนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นเจ้าแจ็คนะครับแจ็คตัวนี้เป็น damage ไฟนะครับ อ่ะ skill damage ของมันก็พื้นฐานนะครับที่ Ranger collabo โหดควรมีนะ damage ทะลุอมตะประมาณนี้อันนี้คือควรมี ส่วน skill ต่อมา skill buff หลบ skill buff ต้าน skill อันนี้เป็น buff ที่ผมมองว่า มันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยแจ่มมาครับคุณ นะครับ คือ buff แบบเนี้ย มัน มันไม่สุดนะครับถ้าอยากให้ดีๆนะครับก็ต้องเป็นแบบ buff เกาะเลือด buff heal เลือด buff หลบ skill อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ buff ค่อนข้างจะดีนะครับ อันเนี้ยอะไร buff อะไรของมันเนี่ย buff ต้าน buff หลบ ก็ตัวอื่นมันก็มีทุกคนส่วนใหญ่นะครับหลายตัวแล้วมีเยอะเลย เอมิเลียก็มีนะครับ buff buff หลบหรือเปล่าของมันเอมิเลียน่าจะประมาณนั้น ล็อกก็มีนะครับมายากลก็มีแล้ว buff อันเนี้ย นะครับ buff หลบ buff ต้านอะไรของพวกเนี้ย มันมีหลายตัวแล้ว มันจึงไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ในสำหรับ skill buff ของมันนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูทางด้านความสามารถ hyper กันนะครับของมันเนี่ยก็จะเป็น assassin เหมือนเดิมนะครับก็ผมมองว่าความสามารถอันเนี้ย ไม่ค่อยเจ๋งทุกคนค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ถ้าไปเทียบกับความสามารถอื่นๆเนี่ยเช่น combo หยุดห้าวิ combo ตัวหนืดอะไรพวกเนี้ยมันจะดีกว่านะครับอ่า ก็สำหรับแจ็คก็จะมีประมาณนี้นะครับว่าความโหดยังไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ skill เนี่ยได้ช้านะครับตัวนี้อันนี้ก็เสียเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น damage ไฟ ซึ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าผู้เล่นใหม่ได้มานะครับก็ปั้นได้นะครับสองตัวนี้นะผมว่ามันมันเล่นได้สำหรับผู้เล่นใหม่ใช้ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น damage น้ำกับ damage ไฟที่เป็น ตัวพื้นฐานดีนะครับทะลุอมตะนะครับอ่าค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ โอเคสำหรับคนที่ได้ collabo นี้แล้วรู้สึกเสียใจก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราก็สามารถใช้ collabo นี้เนี่ยไป buff ใน stage วิ่งได้นะครับเอาไปแบบ buff ให้มันได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาไปโชว์เพื่อนได้ว่าเอ้ยกูได้ตัวใหม่แล้วมึงมีหรือเปล่าประมาณนี้โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้การวิเคราะห์ของผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับผม